ไอ้ตรงอยู่ตรงหลังรถอ่ะแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ยิงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ยิงไม่ได้เด้
งั้นงั้นงั้น เหมือนเดิมหนึ่งหนึ่งไปยิงเหมือนเดิมแหละแต่ว่า
ได้ได้
อันไหนเราอันไหนอันไหนเราไม่ยิงได้เราเราเราลบเอาก็ได้เอา
แต่ว่าไอ้ตัวผ่าน เรียกได้คือเรื่องเนาะ ล่วงคีย์การ์ดล่วง
เจอใช่ไหมโอเคแจ๋วไป
ไอ้สองตัวนั้นเราก็ต้องยิงนะจันเต้ย
ยิงไม่ละหรือจะลบเอา
ลบเอาดีกว่านะ
เอาลบออกก็ได้ครับลบออกก็ได้ลบออกก็ได้
ลบเอาก็ได้เพราะว่ามันเลสเอเอเซนเซอร์มันไม่ถึงเราหรอก
แต่ผมกลัวจังหวะที่เราหยิบของอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ไกล
สังเกตดูสังเกตดูดูในแมปด้วยตัวเรามันกระพริบแรงไหมแค่นั้นแหละ
จังหวะที่กระโดดน่ะมันจะกระพริบแรงแล้วก็จังหวะวิ่ง
อืม บางกดวิ่งทีเดียวแล้วก็ปล่อยยาวให้กดอีกปาไม่ได้กดมันยากไหม
ไอ้ตัวที่เดินไปเดินมาผมกลัวจังหวะที่เราเปิดประตูมาน่ะ
ต้องยิงอันนี้ตัวนี้ต้องยิงต้องยิง
จะเอ๋ ไอ้ตัวที่มันเดินเข้าเนี่ยเนาะบนเนี่ยเนาะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย กลัวจังหวะเปิดประตูมาจะเอ๋อะเลยกลัวกลัวจังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ลงไปด้วยสองตัวนี้
สองตัวนี้ที่จริงไอ้สามตัวไอ้ไอ้สามตัวนี้มันมันผมดูในแมปมันไม่มีใครวิ่งมาเจอนะ
อืม
แต่ก็อย่าประมาทนะ
หรือหรือยังไม่ต้องยิงก็ได้เอาลองปล่อยมันก็ได้ไปปล่อยมันแล้วเราเดินเอกขึ้นไปเออ
มันต้องยิงเนาะอาจารย์เนาะ ลองดูนะยิงแค่ไอ้ตัวนั้นตัวเดียวเอาคีย์การ์ดอะ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องยิงเนาะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเดี๋ยวรอจานปาล์มมาเราเดินเข้าห้องเลย
โอเคโอเค
ไอ้ยยัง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 
ให้ปาล์มรูดให้ปาล์มรูดของทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อย
อืมอืมได้ได้
เอาแล้วกันโอเคเอาตามนั้นเนาะ
อืม
ใช่เพราะว่ามันจะช้าก็ปาล์มเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเรายิงคนตายเกิดแล้วเราจะไปเห็นอีก
ใช่ เรามันจะมีใครเดินไปเจอโซฟไอตัวที่ผมยิงตายข้างบนทำไมวะ
มีดีกว่าถ้าให้ปาล์มแฮกก่อนแล้วปาล์มแฮกเสร็จก็ เขาไปเอาของเลยนะจะเสร็จพร้อมกัน
โอเค
โอเคคีย์การ์ดพร้อม
เดี๋ยวรอให้ปาล์มแฮกก่อนนะ
โอเค
เพราะว่ามันเสียเวลาก็ตรงแฮกเลยไง อ๋อโอ้
ไอ้ตัวนี้มันเดินบนเนี่ยเราต้องฆ่ามันไหมจันเต้ย
ผมว่าไม่ดีกว่ารอให้มันเดินลบเข้าไปแล้วเราก็วิ่งเข้าห้องแค่นั้นแหละทันอยู่
โอเค ผมก็จังหวะที่เราเปิดประตูมาแล้วมันจะเป็นวงนะจังหวะที่เปิดออกมาน่ะมันจะเป็นขีดฟ้าขึ้นแวบเลยนะกว้างเลยนะ
นี่จะยิงอ่ะก่อนเข้าไปยิงไหมล่ะ
จ้าเอ๋ไอ้จังหวะจ้าเอ๋ที่มันออกมาพอดีน่ะ แล้วเราเจอพอดีน่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งยิงเดี๋ยวให้
ได้ได้ได้โอเค
ปาล์มแฮกเสร็จก่อน ไปทำ ไหนวะ
อันเดอร์กราว
สาม
เสร็จเสร็จแล้วก็ช่วยพี่ส่งของหน่อยนะ
สามครับ
ครั้งนี้แหละต้องเสร็จแน่นอนเอ้ยบอสใหญ่มาว่ะพี่จันเต้
หนึ่ง สี่ห้า
อืมใช่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
แม่งถือ minigun ด้วยฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค มาให้ที่เราโอเคจัดการเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องรอมันเลี้ยวก่อน
รอให้มันเลี้ยวก่อน เราไม่ต้องยิงมันเนาะเอาตามนั้น
ไม่ต้องยิงใครทั้งนั้น <laughs> เลี่ยงได้เลี่ยงไปยิงแค่ตรงทางออกพอ
โอเค โอเคเอาตามนั้นเกมมันอาจจะสร้างมาให้เรา stealth ก็ได้นะพี่ดูแล้วเนี่ย
ใช่
หนึ่ง สอง ไปจันเตอร์มา
คือเหมือนมันคล้ายๆแบบตัวละครมันมีเวลาให้แบบยืนโง่อยู่แป๊บนึงอะ ให้เราแบบลบอะไรเราลบเอา
ใช่
โอเคเสียบ เสียบ ไปเข้าเข้าเข้า
ไปด้านคือเขาเกิดเปิดประตูปั๊บมันจะแวบ ปาดจะรูปภาพเสียหมดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยหมอนี่ เอาไง เราไป standby เราตรงนั้นเนาะ
ที่เดิม
เอาเก็บของหมดเลยเนี่ย
ใช่ ผมจะออกไปก่อนนะจันเต้ยผมจะดูลาดลาดราวให้ว่ามัน
ป่ะป่ะ
บอสอยู่ไหนแต่แป๊บนึงนะอย่าอย่าเพิ่งออกมานะ โอเค ออกมาได้จันเต้ยออกมาเลย ห้ามฆ่าใครทั้งนั้นนะตัวเนี้ย
ย่องย่องย่องเหมือนเดิม
ใช่ไอ้ตัวนี้ก็ให้มันไปแต่เต้ยอ่ะ
ให้มันเลี้ยวก่อนไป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 
นานนานนานอยู่มันยืนนานอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ลงไปเดี๋ยวโอ้ย มีวิธีไหนที่เร็วกว่านี้ไหมเว้ยเออคิดได้ละ
พี่กำลังจะเดินไปนะปัง stealth พี่บวกยี่สิบแล้ววะมาหนึ่งขีดแล้ววะ
เออ
ขีด stealth ปาล์มเพิ่มไหม
ความเต็มร้อยแล้ว
อืมผมแสดงว่า stealth บ่อย
สรุปไอ้นี่มันเห็นปลาไหมเนี่ย
น่าจะมีโอกาสเห็นนะ
หัวแดงเนี่ย
ยังพี่ยังไม่ยิงนะไอ้ตัวที่เดินเนี่ย
ซกซกแอบแอบแอบก่อนแอบก่อน เราแอบดีกว่า รอปาล์มรอปาล์มออกก่อน
ปาล์มเดินมามาหา
ป้าต้องป้าต้องป้าต้องแอบหัวแดงไหมมันอยู่ชั้นบน
น่าจะแอบนะคิดว่าปาล์มเอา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 ตัวพี่ว่าเออ
ต้องให้ แอบแอบไปก่อนเนาะ
เฮ้ยมันมีเฮ้ย โอ้ปาล์มมันจะมีตัววนมาไอ้ตรงที่ปาล์มยิงตายน่ะมันจะมีตัววนมาเดินดูเห็นไหมเนี่ยพี่พี่พี่ดูใน map เนี่ย
ใช่
ไอ้นี่เนี่ยมันมีตัวเดินวนวนมาดูเนี่ย ถึงว่าทำไมมัน
อ๋ออ๋ออ๋อตอนนี้ตอนนี้ก็คือประตูเหลืองอะเปิดละ เราต้องไปเขาวงเหลืองให้ให้ทันใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องท่านก็ได้คือเราไปไปตอนไหนก็ได้มันมีเวลาจำกัดไง
แต่เราต้องยิงในคนที่อยู่ตรงบ่อนวงเหลืองใช่ไหม
เดี๋ยวไปไปบอกยิงตัวไหน ยิงไอ้ตัวนั่นก่อนอ่ะไอ้ไอ้ตัวที่อยู่ก็กรงกรงเสือตรงนี้
ข้างหลังข้างหลังเราใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งเก็บ
ให้เก็บไอ้ตัวข้างหลังนี่เหรอใช่ไหม เดี๋ยวให้มันเดินไปฝั่งนั้นเก็บจากข้างหน้าแล้วให้มันตายจากข้างหลังปาล์มเก็บได้เลยปาล์ม พี่จะจะให้พี่เก็บไหม
พี่หนึ่งเก็บเลย มันวิ่งเร็วตรงนี้เฮ้ยขี้ขอกเอ้ย
ตาย ตายแล้ว
ไอ้ตัวนี้เหรอพี่หนึ่งเก็บเลยเด้อ
ถ้าถ้าเก็บได้นะ
เฮ้ยเอาไง หรือหรือหรือไม่ไม่ไม่
ตัวเก็บตัวนี้ก่อนนี่
มันเดินมันเดินมันมองไม่เห็นไม่เหรอเองก็ค่อยๆย่องไปมันไม่เห็นไม่เหรอนี่ยังไง
มันมันจะกลับมาอีกไงจาน
ไม่คือเราจังอย่างจังหวะเงี้ยที่มันเดินที่มันพอพอมันเลี้ยวไปปุ๊บเนี่ยเรารีบวิ่งออกไปตรงหมดเนี่ยเพราะว่าเซ็นเซอร์มันอะมันมองไม่เห็นเราไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อืม
ลองดูไหมล่ะ
เออเอาไหมล่ะ
ลองลองดูนะเราเดินตามหลังมันก็ได้นะปั๊ม
ลองดูไหม
พอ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 ไม่มาหนึ่งพอมันเดินมาปุ๊บพอมันเลี้ยวปุ๊บเราโดดลงโดดออกตรงนี้เลย
ถึงเราเดินตามหลัง มาจันเต้ยมา
ใช่ไหม
จัน
เอาไหมล่ะ
เอางั้นเดี๋ยวเอาแล้วแต่
ได้ได้ได้ เอาอย่างนั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่
แต่ห้ามกระโดดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยตั้งรักก่อนไปรวมไปรวมไป regroup regroup ก่อน regroup ก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตรงนี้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 
วางหมากใหม่วางหมากใหม่เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคุยกันใหม่
ยิงกันเลยไหมนี่ หันหน้ามาเลย
ยิงเลยก็ได้ถ้า เนี่ยปาล์มยิงกันยิงกันยิงได้ไหมเนี่ยจังหวะนี้ยิงมาได้ไหม
จะยิง
ต้องรอมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันหันหลังไม่กล้ายิง
เนี่ยผมผมเนี่ยเนี่ยผมว่ามันเดินแล้วพอเดินพอเดินปุ๊บเนี่ยเรา
เอา อาจารย์เตย
เนี่ย
เราเดินแอบอะ
อาจารย์เตยนำไปแล้ว
เราเดินแอบไปไม่ดีก็เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะวนกลับมานี่อีกน่ะ
ใช่
เหมือนกับเราค่อยยิงเดี๋ยว
ต้องยิงมันดีกว่าชัวร์เออยิงยิงมันชัวร์สุดละให้ใครยิงแม่นปาล์มเลยยิงแม่น
ไม่มีไม่รู้จะไปไงกันเดินกันตามตัวกัน
ยิง
หรือว่าจะเอาไรเฟิลส่องส่องกันสามคนเลย
เอาไง
ไอ้ฟืนไม่เอาแล้ว
เรายิงพร้อมกัน
นี่มันต้องยิงนัดเดียวพี่หนึ่งถ้ายิงสามคนคือเก่า
เอาชัวร์เอาชัวร์
ยิงนัดที่สองไงมันก็รู้
เนี่ยปึ้งปึ้ง
ครับ เดี๋ยวยิงตรงนี้บางเคยยิงตรงนี้
เออให้ให้ตรงนี้ก่อนเออเออ
ให้ปาล์มยิงแหละ
หนึ่ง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 ยืนเนี่ยนะเดี๋ยวหนึ่งสังเกตดูนะน่ะขนาดว่าหนึ่งยืนมันเห็นปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์มันไม่ถึงหนึ่งอ่ะมันก็ไม่มันก็ไม่ spawn
ใช่ไหม
สังเกตไหม
เนี่ยมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยว อ่าคอยคอยดูเซ็นเซอร์มันนะ
มันจะไม่ถึงหรอก
ยิงยิงได้ไหมยิงไง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ใครยิงใครยิง โอเค
ปาล์มยิงละไป
โดดไป
ระวังกระดูกมันแตกนะระวังนะระวังกระดูกโอเคปล่อยปล่อยให้มันลง
ใครย่องไปแล้วนี่ใครเห็นแล้วเหรอมุดมุดคนจีเห็นแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราปั๊มยิงหมอนี่ก่อน
ปาล์มเดินนำ
ตามมาจ้ะ
เนี่ยพี่กำลังเดินรับยามันเนี่ยปาล์มยิงไปเลยยิงไปเลยจังหวะนี้
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวรอข้างหลังมันเห็นแน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ข้างหลังมันเห็นน่ะ
ตัวข้างหลังไม่เห็นตัวข้างหลังไม่เห็นข้างหลังไม่เห็น
นั่นดิ ที่มันเป็นห่วง รอยข้างหลังไปก่อนรอยหัวกะโหลกแดงไปดา
ใช่ มันยืนไอ้ไอ้ไปแล้วปาล์มยิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิง
ไปแล้วไปแล้วยิงยิง
ไปเองเถอะ
ไปจบภารกิจ
ค่อยๆย่องมาค่อยๆย่องมา
โยงมันเดิมเดิม ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่หนึ่งมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา เฮ้ยเร็วทีมรีบมาเถอะทีม ทีมเร็วๆย่องทำไมกันดิ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปทางไหนต่อ
เฮ้ยเอ้ามันเห็นหายล่ะอ๋อกดนี่เออเกือบลืมกด
โอเคไปโอ้โห
ผ่านตรงนี้ได้ก็สุดยอดละคือว่าผ่านละ
เออนั่นเด็
อยู่ที่อยู่ที่เราจะไปเอาอีกไหมแค่นั้นแหละเอาอีกไหมล่ะ
เอาอีกเด็ กดเลยเพราะว่าไอ้แรกนี่ง่ายแล้วพี่ดูแล้วง่ายแล้วเนี่ยอันนี้เอาขีดแล้ว
อืม ครับ ถ้าถ้าเราตายปุ๊บเราก็จะมาโผล่ตรงต่อจากนี้เอ้ย
ไปไป อาจารย์เต้ยรีบรีบนอนไหมล่ะอาจารย์เต้ย
เดี๋ยวเรา
ไปพี่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
เอาทำไมเงินหายออกมาแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวให้ไปยิงตรงนี้ก่อนยิงตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวปาจะเอามอ
เหมือนเดิม
ย่อง
ไซค์ไปยิงตัวนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
ให้พี่ headshot มันได้ไหม
รอก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวปายิงเอง เดี๋ยวรอรออยู่นี่ก่อนนะ
โอเค
รอนี่ใช่ไหม
ได้ได้
ครับ
แอบอยู่หลังต้นไม้ด้วย
ไม่งั้นไม่งั้นไปเก็บ ไม่งั้นก็ไปเก็บไอ้กลุ่มอยู่นาข้างหน้ากันก็ได้สามตัวอยู่ข้างหน้าตรงกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ข้างๆนี่เก็บได้ไหมไอ้ข้างซ้ายนี่
ไม่ได้ไม่ได้รอก่อนรอก่อน ไปเก็บตัวนั้นเดี๋ยวเก็บไปสามตัวอยู่เลย
เดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊ม ปั๊มแปลรถปั๊มไม่ไม่เราไม่ต้องเก็บหรอกเราไม่ต้องมาทะเราลบเลยลบเลย
เออไอ้นั่นมันต้องเก็บจานมันต้องเก็บ
ต้องต้องเก็บใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา
อาจารย์เต้ยผมยิงยิงยิงอาจารย์เต้ยจะเอาตัวหน้าตัวหลัง
ไรเฟิล ขอไรเฟิล
อาจารย์ยิงเดินเข้าไปใกล้ๆมันมันก็ยิงไม่เห็นเลยนะเอาเราเลยเฟิลใช่ไหม อ้าวปาล์ม
เอาแตกเลย
เฮ้ยวิ่งวิ่งไปหาปาล์มดีกว่าวิ่งไปหาปาล์มดีกว่า
เออ เออ
แตกแตกราคาตัวตายเลยไปเลยดอกเดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่
เออไม่เป็นไร เอาหมดท็อปเนี่ยไอตัวที่พี่อยู่มันก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่ามันมองเห็นปาล์มเลยเนี่ย ดีมันเริ่มจากตรงนี้ใหม่โอเคพี่ยอมตายแล้ว อืม ตังค์ไม่หายใช่ไหม
ไม่หายไม่หายแค่ทำนี่แหละ
เฮ้ยทำไมมันเหลือแค่ล้านห้าล่ะปาล์ม โอ้มันต้องตายหมด
เออ ใช่
เฮ้ยมีฮอด้วยว่ะโอ้ตรงนี้มันยาก
มองขึ้นไม่ได้เลย
มีฮอด้วย ยิงทูฟัด ยิงทูฟัดยิงทูฟัด
มาดิยิงฮอเลย
เราเราขับฮอได้ไหม ขับฮอแล้ว เฮ้ยฮอไม่ขับไม่ได้ว่ะ
โอ้โห โคตรแม่น
ฮอระเบิดเลยนะ
เออผมยิงฮอระเบิดเลยอ่ะ ไหนไหนไหนยิงไหนไปปึ้ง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 มาจากหลังฮอไม่ลังละยิงฮอยิงฮอยิงฮอ
ไป แต่เต้ยเอาอะไรเอาอะไรเพื่อยิงฮอเลย
ยิงฮอ
ยิงยิงคนขับใช่ไหม
ใช่
โอ้ตายแล้วโอ้แม่นเกินไรเฟิลยิงคนขับตาย เอาไรเฟิลยิงมันนี่ครับคุณครับอ่ะโอเค
โอ้ ยอมตายดีกว่าวะ ที่จะไปรอด มันต้องเก็บไอ้ไอ้ขับรถก่อนนี่ไง เอา
ตัวล่วง อ้าวไม่ล่วงเหรอวะยิงคนขับยิงโดนแล้วแก
โอ้โห
ไอ้ยัตเตอร์ยิงไง
อืม
ล่วง ตาย
เราไปกันต่อเนี่ย
ฮะ
ตาย
เราไปกันต่อ
มันฮอมาแล้วตันยังยังไงก็ไม่รอดหรอกฮอฮอมาเรื่อย
เออ เรายอมตายเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เริ่มใหม่ตรงหน้าประตูนั่นเนี่ย
ใช่ยอมตายเลย
เหรอ
ใช่ใช่
ครับ เริ่มใหม่ตรงที่เราออกมากินอ่ะ
ก็เอาปืนสั้นยิงฮอก็ตายแต่เตยนี่ล่วงเหรอ โอ้โหปืนสั้นยิงฮอตาย
นะ
ตายเลย มองมาจากข้างหลังละ ไปมันมันไม่ยอมตายอ่ะเอายิงเอา headshot เพิ่มแล้วกัน
นัดเดียวอ่ะหนึ่งจอดอ่ะฮออ่ะนัดเดียวอ่ะ
หัวใช่ไหม
เออนัดเดียวเลยยิงหัวอ่ะ
เอา เอาไรเฟิลไป
เอออะไรเพิ่งยิงหัวมัน
โอ้ยใช่ใช่ไรเฟิลแม่นเลย
ไปไปตายตายตายให้ยิงตายไป
ไปยอมตายยอมตาย ตายยอมตายเถอะ
อันนี้อันนี้มามามาพีชีพกันเนี่ย งือดิเอาดิเอาดิ
ป่าหลัวด้วย อยู่เดส
อ้าว
ขอแค่มันไม่รุด
เออขอมันรุดนี่แหละ ยังไงเองเองไปเลยไหมไงกลัวมันรุดไหม
มันยากไหมปาล์มภารกิจเนี่ย
ฮะ
ลงน้ำไหมเหลือเหลือแค่ลงน้ำไม่เหรอ
ใช่ไปเลยไหมล่ะ
ไปเลยไปไป
ไปเลยก็ได้นะหรือไงถ้าปล้นมันเยอะกว่านี้ไหม
ไปเลย มันก็เยอะแต่กลัวมันรุดถ้ารุดเราไม่ได้อะไรเลยนะ
ป่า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 
ลงน้ำดีกว่าไหม
อ๋ออ๋อ เออลงน้ำเลยลงน้ำเลย
ไปไป ไปช่วยไปส่งของมาว่ะวันยังน้อง
เดี๋ยวกันแต่เรา เราต้องไปขายนั่นก่อนขายรถ แค่นั้นแหละ เหมือนกันก่อนเราก็โดดลงน้ำเลย
มาโดดได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยตังค์ละห้าแสนเองเนี่ยโอเคโอเคแล้วเนาะ
เออตังค์เท่าไหร่ละเฮ้ยโอ้ยทำไมปั๊บ
เอาไง
เอาทำไมเหลือหน่อยเถอะ
ตังค์เหลือ มันตายมั้งปลามันที่ที่ตายป่ะ
เออ
หายไปสองแสนน่ะ
ไปไปลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนไป
เออ
หรือ
ตายลงนะ
ไปลงฝั่งไหนทีมีคนอ่ะ
หรือจะเสี่ยง
ฮะ
หรือจะเสี่ยง
เล่นเล่นเล่นอยู่มันไม่น่ารุดนะพี่ว่า มันจะรุดตอนที่เราตายแล้วอะบางทีมันเลย
ยิง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะมีรถมา
เอาไง
survey น่ะเอ๊ะมันจะไปยิงรถ survey ไม่ทันนี่ เดี๋ยวลบลบรถก่อนรอให้รถมาก่อนรอบนึง
เอาไง
แล้วค่อยยิง เดี๋ยวรอให้รถมาก่อนรอบนึงค่อยยิง
เรือดำน้ำอยู่ทางนู้นเนาะ
อืม
ต้องลงน้ำอ่ะวิ่งลงน้ำไม่ได้น่ะ ตอนเล่นก็ปาล์มเขาแหละเนาะปาล์มเนาะที่ว่ามันตามยิงเนาะโดดลงน้ำว่ายน้ำหนี
เอ็งไปลงน้ำตรงนี้เลยไหมล่ะ
ไม่ได้เลยนะก่ออย่างข้างหน้าเนี่ยไปนะ
ไปเอ็งไม่ต้องยิงใครไป
อันนี้เราก็แบ่งกันได้ คนละหลายแสนอยู่นะ
อืมไปกันไม่ใช่เดี๋ยวไป เอ๊ะรถมาล่ะเออเอ็งไปทางนี้ดีกว่าอาจารย์ ทางนี้อาจารย์นะ
ว่ะ
ไม่ต้องวิ่งเร็วเด้อเดี๋ยวมันจะทันแต่
วิ่งเร็วแล้วก็ปล่อย ข้างหน้าเราตัวหนึ่งเอาไงปล่อยหรือฆ่า
ปล่อยปล่อย มันดูลงน้ำทุกอย่างก็จบ แค่ใบน้ำใหญ่ชุนระเบิดก็พอ เฮ้ยใครวิ่งเร็วน่ะ
พี่พี่พี่ พี่วิ่งเร็วพี่วิ่งเร็วแล้วก็ปล่อย โอ้เรือดำน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นเลยนะเราต้องว่ายจากฝั่งนี้ไปเลยไง
ใช่
โอ้ไกลเหมือนกันนะแต่ว่าโอเคมันคุ้มอ่ะ
อืม
โอ้โหเสียงใครลงหน้ามันนะ
ไอ้เหี้ย ไหล
ลงแบบลงแบบหงายหลังอ่ะ ลองทุนระเบิดเด้อ
ได้ได้
ดำตรงไหนดำไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันว่ายวะปั๊มมันไม่ดำวะ
อาอาหนึ่ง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 
ก็กูอาหนึ่งอาหนึ่ง
อืมอือ
โอ้เงินลดเยอะอีกนะลดเป็นแสนเลยเว้ย
อุ้ยทุ่นระเบิดไอ้ห่าเอ้ยอันยังใหญ่
เออนั่นเดี๋ยวเอา เอาไงเรา ไปเถอะเดี๋ยวค่อยทำ
เฮ้ยเดี๋ยว เออฝ่ายไหนฝั่งไหนใกล้กว่ากันวะฝั่งนี้ไปใกล้กว่านี่
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้แหละปะ
ไปฝั่งซ้ายเนี่ยนะเออฝั่งซ้ายใกล้เออฝั่งฝั่งขวาใกล้กว่านะ
ฝั่งไหนฝั่งนี้ไหนที่เรายิงทางนี้ไปเนาะ
ฝั่งนี้ อืม ใช่ ดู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 
เดี๋ยวเราอ้อมไปนู่นเลยนะ
เออฟาร์มฝั่งไหนใกล้กว่าล่ะ
เออไปใกล้ไปเรื่อยๆนี่แหละ
ไป
ฮอบินแล้วนะฮอบิน
เอ้ยเราไปเลาะเดินเดินเลาะฝั่งไป
ฮอบินแล้วนะ
เอาฝั่งนี้นะ
พี่หนึ่งพี่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่อยู่ใกล้เถอะระวังฮอเห็นเด้อ
เดี๋ยวพี่พี่กำลังดำดำดำไปหาปาล์มอยู่
อาหนึ่งอาหนึ่งลงน้ำลงน้ำ
เออตามมาเลยพี่หนึ่งไม่ต้องมานั่นบอกตามลินมาแล้ว
นะ
วิธีที่ไหนง่ายสุดละ
อืม ได้ได้ดำไปละ ทุนระเบิดมันเยอะชิบหายฮะ
เยอะเดี๋ยว
มัน มันต้องชนชนใช่ไหมมันถึงจะระเบิด
ไม่รู้ไม่เคยชนสักที
คือกันกลัวเสี่ยงวะ งัดทุนระเบิดเอาไปขายได้ไหม
หืม โอ้
เฮ้ยหัวบินตามว่ะ
เองกวนในรุ่นเฉยเนาะถ้าเองไม่กวนในรุ่นเองก็พ้นต่อแหละ
ลงหมด หมดหมดลึกๆหมดลึกๆ
ลึกลึกลึกอยู่ มันบอกให้ให้ระวังฮอ
มันก็บินมันมันไม่ได้บินตามแล้วมันบินสำรวจเฉย
อืม
หายแล้วล่ะ
ทำไมมันไม่สร้างปุ่มคีย์ลัดแบบกด อันนั้นหลอกค้างก็เร็วเลยวะ
ว่าเองไม่มีอะไรทำ
อืม ก็คือไม่มือเลยไง เออดำน้ำมี stamina หมดด้วยวะ ต้องอยู่กับแว็บหนึ่งให้ stamina รีแล้วดำต่อ
หมดเลย
เออมีมีหมดด้วย
ความเห็นหมดเลย
มัน
ปา stamina เต็มแล้ว ของพี่แค่สามขีดเองแบบหน้าพี่
อ่าว่ายน้ำยาวๆไปเลยครับลองระเบิดด้วยนะ เราอยู่ตรงหน้าน้ำสีสีแบบตรงกลางๆน่ะอันนี้มีมีสามสี่สีน่ะเราอยู่ช่วงแบบเกือบเกือบดำอ่ะ
เนี่ยมดเนี่ย
กำลังพอดี
เฮ้ย
เอ้า
ฟิลเนี่ย
ตายเปล่าวะ
นี่คืออะไร
ใครเป็นไร
เอ้ามันโหลดทำไมมันโหลดมาตรงไหนอะ เออนี่ไงเขาส่งของได้เลย
เออเออเอาเอ็มเรือมน้ำไปเนาะ
เออทำไมทำไมเป็นเงี้ย
เอา
เออดีว่ะ จริงไหวไปสีดำกับโพเนาะ
อืม
พาจันเตยไหวไป
พาสเสร็จ
ไปเรือดำน้ำ <laughs> โคตรไกล
โอ้เดี๋ยวหกแสน
หกแสนเนี่ย
เอ้ยหนึ่งสองหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านล้านสอง
เอออันนี้เงินทั้งหมดเดี๋ยวมันก็หักลบ
อ๋อเนี่ย
เนี่ย เงินทั้งหมด
ได้สามแสนเนี่ย
ได้แสนพี่หนึ่งไอ้แสน
ได้สามแสนแปดเองทำไม
สามแปด
เอา
น้อยแต่วะ
เหมือนกัน
ได้เอาได้ห้าแสน
เออ
โอ้โหทำตั้งนาน
โอเคลองไม่ไม่เราเราจะได้รู้เหลี่ยมมัน
อืม
อ่ะ
แต่เราก็รู้
เอาเอา
โอเค
แล้วเนาะ
ได้อยู่วันนี้เล่นง่ายแล้วทีนี้
แต่ทำสองคนอ่ะไม่ได้
อ่ะ
ทำสองคนก็จิตมันก็จิต ก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันมันไม่ได้พกทองพวกอะไรไงมันมีเวลาเวลาเอาหรอก
ใช่ อันแรกอะง่ายแล้วยังไงก็ผ่านแล้วอันแรกดูแล้ว ต่อไปก็อันสองเนี่ย
ก็ ก็ถ้าถ้าไม่กลัวนิดรุดก็ไปเอาต่ออยู่ดอกกลัวนิดรุดไป
เราต้องรอให้มันหลุดอีกรอบหนึ่งเนาะ
อู้แต่วันนี้ผมคือกินไม่ทันแล้วนะ กี่ห้าทุ่มแล้ว
ใช่
นอนแล้วนอนแล้ว
ไป
ใช่
โอเค